หรือเป็นหน้าเทศกาลปั๊บคนหยุดงาน แล้วก็แล้วก็ไปเที่ยวกันใช่ไหมเราก็จะเห็น movement ของของ traffic อย่างเช่น อันนี้เป็นตัวอย่างไม่ใช่เป็นตัวอย่างเป็นสถิติของข้อมูลสงกรานต์เมื่อปีที่แล้ว เราจะพบว่ากรุงเทพเนี่ยลดลงนะครับ traffic ของกรุงเทพลดลงก็คือว่าง่ายๆว่าคนก็ไปเที่ยว คนก็พอถึงสงกรานต์แล้วก็ไปเที่ยวลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะตรงนี้ค่อนข้างเยอะแต่ไปเพิ่มที่ไหนไปเพิ่มที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคอีสานสูงสุด ก็คือว่าสงกรานต์เนี่ยคนมักจะไปภาคอีสานกันเป็นเป็นที่หนึ่ง อันดับแรกก็จังหวัดตามนี้นะครับ ในภาคอีสาน บุรีรัมย์อุบลก่อนบุรีรัมย์ศรีสะเกษนครศรีขอนแก่นประมาณนี้มันก็คือว่าในช่วงสงกรานต์เนี่ยว่าง่ายว่า traffic pattern มันเปลี่ยนไปไอ้ network ที่เราเคยทำ sizing เอาไว้ว่าเอาให้คนกรุงเทพใช้ได้หรืออะไรมันเหมือนกับถนนเราว่าง่าย ถนนเราเคยตัดถนนเอาไว้หรือว่าวางสาธารณูปโภคให้คนในเมืองได้ใช้แต่พอสงกรานต์ปั๊บ คนไปเที่ยวต่างจังหวัดถนนก็โล่งทางด่วนทางด่วนโล่งหมดห้างก็โล่งมันก็คล้ายๆกันครับเพราะฉะนั้นก็การวางแผน mobile network เนี่ยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อตอบสนองกับการการใช้งานลูกค้าของเรา